สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่น้ำทิพย์น้องทวีโชค family นะคะ วันนี้ก็มาเล่นนะคะ บ้าน พี่แก้วตานะคะ เช่นเคยนะคะ ก็มาดูนะคะแม่แม่ น้องทวีโชคจะกล้าขึ้น อ่าขอนไม้นะคะ บ้านพี่แก้วหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้จะแสบจะซนอีกเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ
ฟังที่เก็บเสื้อ เร็ว
พี่แก้วก็กินหญ้านะคะทวีโชคกำลัง อ่าด้อมด้อมมองมองขอนไม้อยู่นะคะ ว่าจะทำวิธีไหนจะขึ้นวิธีไหนดีนะคะ
เว้ยสามคนขอจะลงเด้มัน
<laughs> สำรวจนะคะสำรวจใหญ่เลย เอาขึ้นเบิ้งได้ขึ้นเบิ้งขึ้นเบิ้งลูกขึ้นเบิ้ง สิดุนแล้ววะเนี่ย
มาได้เป็นเพื่อน
อยากกินกล้วยแห้งดุดดุดดุด
อันนี้เด้อเจ้าเจ้าเรามาข้าขอวัน
<laughs>
ทีนี้แถมสอง แถม เจนช่วยสิปี
ดูค่ะดูค่ะถ้ามีโชคนะคะ
เร็ว
มีแม่แม่ เอฟ ซี พี่แก้วตานะคะ ท่านได้ เอฟ กล้วยนะคะ ให้ครอบครัวพี่แก้วตานะคะทวีโชคก็เห็นกล้วยนะคะ อยู่ไม่ได้นะคะ ดูค่ะดูค่ะดูค่ะถอยได้กินอยู่ได้กินอยู่พี่น้องพี่น้อง <laughs> โอ้ยบางอย่างคักเลยเนาะนายใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เจนเดี๋ยวพี่นกเดี๋ยวโอนหลัง
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ได้
อ่าพี่แก้วก็มาแล้วนะคะ พี่แก้วมาแล้ว
ใกล้กับพี่นกมีช่วงหน้าร้านดูแบบป้อนนะ ป้อนเลยจ้า มิ้นป้อนเลย คุณเจนบอกคุณเจนจะให้ป้อนเจ้าไหนบอก แถมแต่สองเครื่องไปป้อนดูป้อนให้ช้างเด็ก
พี่นกค่ะ
<laughs> ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ
ป้อนพี่น้องก็ได้แต่ให้คนลอกแก้วตาเด้อ
เด็กๆนะคะรอรอรอกล้วยนะคะ รอกล้วยถ้ามีโชคนี่คือแบบ กลัวไม่ได้กินมากนะคะ
ป้อนได้หมดก็สดชื่นลูกเกือบเพื่อนไม่ได้กินค่ะ
เอาค่ะ พี่หญิง พี่หญิงก่อนสองแสบอยู่นี่แหละ
แมน
สองขวด
ระวัง
จ้ะ
บอกถ้าคุณเจนให้ป้อนพี่นกต้องซื้ออีกสิปี
<laughs> โอ้โห
ไอ้ต้อยบอกคุณเจนว่าจะไปป้อนพี่นกเอาอีก เอฟอีก จะมีโชคครับ
มานี่ก่อนนายนายมานี่ก่อนมานี่ก่อน
แม่พี่ไปนะ
ขอบคุณคุณเจนน่ารักกับครอบครัวแก้วตาอย่างเสมอจากพี่นกขอบคุณ
นี่นะคะ กินใหญ่เลยกินใหญ่เลยค่ะ
ถ้าคุณเจนไอ้ป้อนพี่นกนำมาเอฟอีก
ครับครับก่อนนะครับ สวัสดีก่อนละ
พักก่อน
ครับก่อน
จ้าที่สวยแก้วจ้าจ้า
ค่ะ เออ
อ่า
จ้า เอาเสียงเสียง
เมื่อกี้กลัวไม่ได้กินมากนะคะ
เจ้าก็ไปแต่ไอ้ทวีถูก แกแกมานี่
<laughs> มานี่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 ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว
วีโชยังงงจะวีโชงง
แก้วตา แก้วตา
<laughs> น้องมิ้นออกมาก่อน
แก้วตา พี่นกก็ได้กินได้แบบนี้
เออพี่นพก็ต้องรอรอรอก่อน
เอามาป่อนมาป่อนแม่ป่อนคุณผู้ชมแม่คุณว่าแก้วตา
จ้า พี่น้อง
สวัสดีครับ ครับก่อน
แก้ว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 
ครับพี่
เด็กๆได้กินกล้วยนะคะ ดีใจกันใหญ่เลยนะคะ พี่นพได้กิน พี่แก้วก็พี่หญิงเป็นคนป้อนฝั่งนี้นะคะ ไปแย่งของพี่นะคะ
โอ้ย
ทวีโชครู้นะคะ เคยมาบ้านพี่แก้วตาแล้วรู้ว่า
แก้วใจแน่เลย
<laughs> เคยถ้าถ้ามาถึงบ้านพี่แก้วจะรู้นะคะ ว่าที่ไหนเคยได้กินจะชอบแวะตลอดเลย
แก้วจ๋า
<laughs> นี่นะคะ พี่หญิงนะคะ เอฟ ซี พี่แก้วตานะคะ
แก้วจ๋า
<laughs> อ้าวถ้าพี่โชคไปแล้ววันนี้ <laughs> บ่ได้กินดอกพี่นพพี่นพมือนี้บ่ได้กินแท้ๆนายมานายนาย <laughs> โอ้ยเอ็นดูเอ็นดูพี่นพนะคะ พี่นพบ่ได้กินดอกแบบนี้นี่ มามานายมาพี่น้องมินเอามาก่อน <laughs>
แก้วแก้ว
No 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 no
ทวีโชคมาฟังนี่นายนาย นายมาฟังนี่มาฟังนี่
no นะ
มาทางนี้มาทางนี้
No นะ
จะไม่โชคครับ
มาทางนี้ละละ
โอ้ยพี่นกก็เลยแลนนี่นะนะ
นาย
อ่ะน้องเออ
พี่นพกับพี่แลนไปพี่นพกับแลนหนีเลยพี่นพ
ดูค่ะ ดูค่ะดูค่ะสุดท้ายสุดท้ายก็ เสร็จนะคะเสร็จทวีโชคกับน้องแก้วตานะคะ
ไอ้ป้อนเนี่ยเรื่องคุณเจ๊พี่นกกันน่ะ
<laughs> ดูค่ะ งวงน้อยๆนะคะโยเยโยเยอย่างกระหนวดปลาหมึกเลย
โอ้ยจ่ายภาษีเขาสองเชือก
เมืองคนเบียดคนบ่ให้โลกว่าไก่นะเบิ่งว่ะแม่ว่าว่ะเรื่องว่ะ
<laughs>
เพิ่นเบียดเพิ่นบ่ให้โลกเขาว่าไก่เลยล่ะเบิ่ง
เออ
บ่ละบ่แบ
โบเบแล้วลูกโบเบแล้ว <laughs> ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี พี่แก้วตานะครับ วันนี้มาเล่นกับพี่แก้วนะคะ ก็ได้อิ่มท้องอีกแล้วนะคะ มาเล่นกับพี่แก้วทีไรอิ่มท้องตลอดเลย อิ่มทุกวันนะคะ เวลามาหาพี่แก้ว
ตาได้กิโล
แล้วก็นู่นนะคะ พี่หญิงนะคะ เอฟ ซี นะคะ พี่แก้วตานะคะ มีโชคคือมาทีไรอิ่มท้องตลอดกลับบ้านทุกวันนะคะ ส่วนพี่แก้วยังไม่รู้นะคะ ยังไม่รู้ว่าเขาได้กินกล้วยนะคะน้องมิ้นดูดูดูยังยังยังมีคนไม่รู้ยังไม่ได้กินกล้วย มีเขาได้กินกล้วย
หลังเขา
<laughs>
ขออนุญาตคิดรวมตัวก่อน
แขนกันด้วยค่ะ ท่านใดเอฟด้วยบอกล่วงหน้าด้วยนะ ไปตามพี่แม็กซี่นี่เดี๋ยวพี่แม็กไปยามไป
ดูค่ะ ดูค่ะแม่แม่ดูค่ะ จะพังของเขาให้ได้นะคะ มาทีไรก็จะแบบโอ้ย
พี่แม็กไปยามไปอยากไปตาม
แน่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  อย่าอย่าเล่นของพลเด้
วันนี้แก้วตาหัวเน่าแม่พี่นพมาเยอะเลย
อ
แม่พี่นพมาตอนค่ำเยอะเลยค่ะพี่นพ เขาบอกอะไรพี่ตุ๊กตาบอกว่าให้น้องแก้วลูกหนึ่งก็ได้พี่พี่หญิง
ดูค่ะ เดินตามแม่ต้อยนะคะ
ให้น้องแก้วลูกหนึ่ง
โอ้ยผู้ใดมาผู้ใด
พี่ตุ๊กตา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปเจ้าเครื่องหน่วย
พี่ตุ๊กตาบอกว่าให้น้องแก้วลูกหนึ่งก็ได้
โอ้ยจะเป็นใจใจเนาะใจเนาะ
โอ้โอ้ยันหมา
น้องจะเดินตามกินกล้วยพี่เจนบอก
แล้วคุณนางมาแล้วมันก็ได้ป่วยอยู่
ทวีโชคกวมน้องหมานะคะเมื่อกี้
สงสารสงสารน้องให้หนึ่งลูกพี่ตุ๊กตาบอก
ที่เหลืออีกห้าหวีค่ะ
ขอบคุณพี่ตุ๊กตาจ้า
ทวีโชคได้กินอีกแล้วนะคะ แม่แม่บ้านพี่แก้วใจดีมากๆนะคะ พี่แก้วไม่กินมาลูก
ให้ลูกนึง เอาให้แก้วตาหน่วยนึง
<laughs>
ตัวแก้วผอมวิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยแย่ พี่นกบอกรักทุกเชือกขอบคุณค่ะพี่ตาลพี่นก พี่นก แม่พี่นกขยี้แล้ว น้อยสวัสดี
คุณป้าน้อย
อืม
โอ้ทุกท้ายลูกคอยไปได้กินหลายก็เก่าล่ะ
<laughs>
ลูกคอยยังน้อยอยู่